ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ เรื่องไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ย เออฟังดูก็ซับซ้อนนะคะ แต่พอเราได้ดูข้อมูล อย่างคลิปวิดีโอที่อธิบายเรื่องนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพเลยว่าร่างกายเรามีระบบจัดการพลังงานที่แบบน่าทึ่งมาก
ครับผม
เหมือนมีเรือบรรทุกหลาย ๆ แบบเลยอะพวก lipoprotein ที่คอยขนส่งพลังงาน
ใช่ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ ว่าไอ้ระบบขนส่งหลักๆสองทางเนี่ย มันทำงานต่างกันยังไง แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ ดีเลยครับ คือการทำความเข้าใจระบบพวกเนี้ยสำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพราะมันทำให้เห็นเลยว่า ร่างกายเอาพลังงานไปใช้ หรือเอาไปเก็บ ซึ่งเอ่อมันต่างกันเยอะเลย
งั้นเริ่มที่ทางแรกก่อนเลยนะคะ ระบบน้ำเหลืองที่ข้อมูลบอกว่าเน้นใช้พลังงาน
ครับ
ตัวเอกคือไคโลไมครอน ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรทำอะไรกันแน่คะ
ได้ครับ คือในระบบน้ำเหลืองเนี่ยไคโลไมครอนก็เหมือนเรือลำแรกเลยครับ ที่ไปรับไขมันมาจากอาหารที่เรากิน
อ๋อ รับจากลำไส้โดยตรงเลย
ใช่ครับ แล้วก็บรรทุกพลังงานหลักๆ เลย ก็คือกรดไขมันอิสระ หรือ free fatty acids อันนี้คือไขมันโมเลกุลเล็ก ๆ ที่เซลล์พร้อมจะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ เอาไปเผาผลาญเป็นพลังงาน
เอาไปใช้ทันที
ทันทีเลยครับ มันก็จะล่องไปตามท่อน้ำเหลืองส่งพลังงานให้เซลล์ต่างๆ โดยตรงเลย เน้นการใช้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้
ค่ะ แล้วคอเลสเตอรอลล่ะคะ
อ๋อ ส่วนคอเลสเตอรอลที่มากับไคโลไมครอน หรือที่อาจจะเหลือจากการใช้พลังงานในเซลล์เนี่ย ก็จะมี เอช ดี แอล ครับ เอช ดี แอล ทำหน้าที่เหมือนเอ่อรถเก็บขยะ คอยเก็บคอเลสเตอรอลส่วนเกินพวกนี้กลับไปที่ตับอีกที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไขมันจากอาหารก็มาทางนี้ ทั้งกรดไขมัน ทั้งคอเลสเตอรอล ก็จากการผ่านระบบน้ำเหลืองนี้ก่อน
ใช่เลยครับ ไคโลไมครอนขนส่งพลังงานไปใช้ เอช ดี แอล ช่วยจัดการคอเลสเตอรอล ควบคู่กันไปเลย
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยว่าเส้นทางน้ำเหลืองนี่เน้นใช้พลังงานจริง ๆ แต่ทีนี้พอมันเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ระบบเลือด หรือพอพลังงานมันถูกส่งไปที่ตับ
ครับ
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ หลายคนจะคุ้นกับ หรืออาจจะกังวลเรื่องไขมันในเลือดที่มาจากตับอย่าง วี แอล ดี แอล เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
ทำไมอยู่ๆร่างกายถึงมีระบบที่เหมือนจะเปลี่ยนโหมด จากเน้นใช้ไปเน้นเก็บพลังงานแทนล่ะคะ
อ่า เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือพอไคโลไมครอนที่เหลือจากการส่งพลังงานหรือกรดไขมันต่างๆ เนี่ย มันเดินทางมาถึงตับ ตับนี่เหมือนเป็นศูนย์กลางใหญ่เลยครับ ทำหน้าที่สำคัญมากๆ อย่างแรกเลยคือ ตับเนี่ยสามารถนำกรดไขมันพวกเนี้ยไปสร้างเป็นคีโตน
คีโตน
ที่ได้ยินบ่อยๆ
ใช่ครับ
คีโตนคือพลังงานคุณภาพสูงเลยนะ สมองนี่ชอบมาก แล้วร่างกายก็เอาไปใช้ได้เร็วด้วย มันเป็นกลไกธรรมชาติเลยครับ ที่ร่างกายเตรียมไว้ใช้พลังงานจากไขมันโดยเฉพาะเลย
อ๋อ แสดงว่าจริง ๆ ร่างกายก็พร้อมจะใช้ไขมันเป็นหลักอยู่แล้ว ผ่านคีโตนนี่เอง
ถูกต้องครับ จุดนี้น่าสนใจมาก มันบอกว่าร่างกายเรามีโหมดใช้ไขมันเป็นหลักเตรียมไว้แล้ว แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพลังงานที่เข้ามาที่ตับมันเยอะเกินไป
เกินกว่าจะใช้หมด หรือสร้างคีโตนหมด
ใช่ครับ เกินความต้องการตอนนั้น หรือเกินกว่าจะสร้างคีโตนได้หมด ตับก็จะทำหน้าที่อย่างที่สอง คือเป็นเหมือนโรงงานบรรจุภัณฑ์ครับ ครับ แล้วก็ส่งออกไปทางระบบเลือด วี แอล ดี แอล นี่เหมือนตับแพ็คพลังงานส่วนเกินส่งไปนะครับ ส่งไปเก็บตามเซลล์ไขมันต่างๆ ทั่วร่างกาย รอไว้ใช้ที่หลัง
เก็บอย่างเดียวเลย
เน้นเก็บสะสมเป็นหลักเลยครับสำหรับ วี แอล ดี แอล
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ คือ วี แอล ดี แอล ก็ไม่ได้เป็นผู้ร้ายอะไรขนาดนั้น
ครับผม
แต่มันเป็นกลไกที่ร่างกายใช้จัดการพลังงานส่วนเกินจริง ๆ เหมือนเป็นโหมดเก็บเข้าคลังสินะคะ
ใช่ครับ คือพอโหมดใช้ด่วนผ่านน้ำเหลือง หรือสร้างคีโตนมันเต็มมันล้นแล้ว ก็ต้องเก็บ
แล้วระบบเก็บผ่าน วี แอล ดี แอล นี่มันมักจะเชื่อมโยงกับฮอร์โมนอินซูลินด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ระบบ วี แอล ดี แอล และการเก็บไขมันเนี่ย มักจะถูกกระตุ้นหรือทำงานสัมพันธ์กันกับอินซูลิน
อ๋อ อินซูลินที่เป็นสัญญาณว่ามีพลังงานเยอะให้เก็บเก็บ
ใช่ครับ นั่นคือความต่างสำคัญเลย กับระบบแรกในน้ำเหลืองที่เน้นใช้พลังงาน แล้วก็ไม่ค่อยขึ้นกับอินซูลินเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นคนละโหมดการทำงานกันเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ ร่างกายเรามี สอง ระบบขนส่งไขมันหลักๆ เลย ระบบแรกผ่านน้ำเหลือง ใช้ไคโลไมครอน อันนี้เน้นส่งไปใช้ทันที
ครับ
ระบบที่ สอง พอพลังงานไปถึงตับ ถ้าไม่เลอะไป ตับก็สร้างคีโตนให้ใช้ด่วนๆ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันเกิน ตับก็จะแพ็คใส่ วี แอล ดี แอล ส่งออกทางเลือดเพื่อเอาไปเก็บ
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ
การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ นะคะ มันทำให้เรามองเรื่องไขมัน เรื่องอาหาร การเผาผลาญเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ และผมขอทิ้งท้ายเป็นประเด็นให้เราลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ
คือในเมื่อร่างกายเรามีกลไกที่ออกแบบมาอย่างดีเลย เพื่อใช้พลังงานไขมันเป็นหลักๆ ทั้งผ่านระบบน้ำเหลือง ทั้งการสร้างคีโตนที่ตับ ลองคิดดูว่า ถ้าเราปรับวิถีชีวิตหรือการกินของเราให้มันส่งเสริมกลไกธรรมชาติพวกนี้ ให้มันทำงานได้ดีขึ้น มันอาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมในระยะยาว มากกว่าที่เราจะไปโฟกัสแค่เอ่อการนับแคลอรี่อย่างเดียวหรือเปล่า
อือหือ น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ